เมื่อวานนี้เองครับทางด้านของปลัดกระทรวงมหาดไทยครับเขามีการลงตรวจติดตามการป้องกันและลดผลกระทบจากสถานการณ์เอลนีโญในบึงบอระเพ็ดครับ เมื่อวานนี้เองนะฮะที่ประตูระบายน้ำปากคลองตำบลเกรียงไกรอำเภอเมืองจังหวัดนครสวรรค์ครับนายสุทธิพงษ์จุนเจริญปลัดกระทรวงมหาดไทยพร้อมคณะครับลงตรวจติดตามการป้องกันและลดผลกระทบจากสถานการณ์เอลนีโญในบึงบอระเพ็ดโดยมีนายชยันสิริมาศผู้ว่าราชการจังหวัดนครสวรรค์อธิบดีกรมการค้าพัฒนาชุมชนและผู้ว่าราชการจังหวัดอุทัยธานีนะคะและกำแพงเพชรพร้อมด้วยรองผู้ว่าราชการจังหวัดนครสวรรค์สำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณสุขจังหวัดนครสวรรค์หัวหน้าส่วนราชการและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องร่วมให้การต้อนรับครับโดยนายสุทธิพงษ์จุนเจริญปลัดกระทรวงมหาดไทยพร้อมด้วยผู้ว่าราชการจังหวัดร่วมกันเดินเครื่องสูบน้ำเป็นปฐมฤกษ์ในการสูบน้ำเข้าบึงบอระเพ็ดเป็นการป้องกันและลดผลกระทบจากสถานการณ์เอลนีโญที่ส่งผลกระทบต่อแหล่งน้ำต้นทุนและระบบนิเวศที่เป็นแหล่งเพาะพันธุ์ปลาน้ำจืดที่สำคัญของประเทศไทยและป้องกันและลดผลกระทบต่อประชาชนโดยรอบบึงบอระเพ็ดนะครับจำนวน แปดพันสองร้อยเจ็ดสิบสาม ครัวเรือนนะครับ สองหมื่นสี่ร้อย คนนั่นเองครับ
โดยทางจังหวัดนครสวรรค์นะคะได้ดำเนินการอยู่สองส่วนด้วยกันค่ะคือหนึ่งเลยนะคะนั่นก็คือการเพิ่มน้ำต้นทุนสำหรับการผลิตประปาของหมู่บ้านที่ได้รับการสนับสนุนเครื่องสูบน้ำแรงดันสูงจำนวนสามเครื่องโดยเป็นเครื่องสูบน้ำนะคะจากแม่น้ำน่านเนี่ยเข้าบึงบรเพชรส่วนที่สองค่ะนั่นก็คือการสูบน้ำเข้าบึงที่ตำบลทับกฤชอำเภอชุมแสงโดยสำนักงานทรัพยากรน้ำที่สองด้วยเครื่องสูบน้ำระบบไฟฟ้าทางนี้ค่ะการสูบน้ำทั้งสองนะคะก็มีเป้าหมายในการที่จะสูบน้ำเข้าบึงบรเพชรให้ได้หนึ่งร้อยล้านลูกบาศก์เมตรภายในเดือนตุลาคมนี้ค่ะเพื่อให้มีปริมาณน้ำเพียงพอต่อการอุปโภคบริโภคแล้วก็รวมไปถึงการรักษาระบบนิเวศให้ได้อย่างต่อเนื่องจนถึงฤดูฝนในปีหน้าค่ะจากนั้นนะคะทางด้านของปลัดกระทรวงมหาดไทยพร้อมกับคณะก็ได้เดินทางไปที่เขตห้ามล่าสัตว์ป่าบึงบรเพชรตำบลพระนอนอำเภอเมืองจังหวัดนครสวรรค์เพื่อที่จะเยี่ยมชมการดำเนินการมหกรรมเมนูอาชีพทางเลือกคนนครสวรรค์โดยเป็นสถานีฝึกอบรมเมนูอาชีพทางเลือกสิบสถานีด้วยกันเพื่อมาทดแทนอาชีพการปลูกข้าวไม่ว่าจะเป็นการปลูกหญ้าด้วยพลังงานแสงอาทิตย์สถานีการปลูกแหนแดงค่ะรวมไปถึงสถานีการทำปลาส้มดุเขาบอกว่าปลาดุกร้าปลาส้มแล้วก็ปลาดุกล้าด้วยนะคะสถานีการทำปลาปลาหวายสวายนะคะสถานีทำปุ๋ยหมักมูลไส้เดือนชาดอกบัวหลวงนะคะทอดมันปลากรายไส้ชีสเป็นต้นนะคะเพื่อเป็นอีกหนึ่งช่องทางในการสร้างรายได้ให้กับพี่น้องประชาชนค่ะ
อืม